สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SD Gundam Cross Rays กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ของภาค Double O ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 10 แล้วนะครับ แสงสว่างจากฟ้านะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นก็จะเล่นในระดับความยาก Hard ส่วนเนื้อเรื่องก็แน่นอนครับ เราจะกระโดดข้ามไปเลยนะฮะ โอเค สตาร์ทโตครับ mission เฮ้ย Double O Raiser แล้วนะฮะตอนนี้ โอเค เรามาดูเงื่อนไขก่อนนะฮะ เงื่อนไขอันแรกนะครับก็คือปกติก่อนก็คือให้ยานขนส่งลำเล็กเนี่ยไปในเขตปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ถ้าต้องการจะเก็บ Challenger ก็คือภายใน 7 turn เนี่ยนะครับ ยานขนส่งทุกลำอ่ะต้องไปอยู่ในเขตปลอดภัยแล้วนะครับ โอเค อันนี้เซซุนะนะครับขับ Double O Raiser ตอนที่เป็นโหมดทรัมซัมนะฮะ ตัวสีแดงสีแดงชมพูเลยนะฮะ อ๋อ นี่ไงยานขนส่งลำเล็กนะครับ พวกนี้นะฮะ มีทั้งหมดกี่ลำ 4 ลำนะฮะ ก็ต้องมา นี่ฮะ ตรงนี้ พื้นที่สีเขียวนะฮะ เราก็โดนหุ่นของศัตรูเนี่ยล้อมไว้หมดเลยนะฮะ เนี่ยทั้งหน้าหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็อาเลลูยา lock on ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องคอยคุ้มกันยานนะฮะ มันบอกไหมว่าถ้ายานระเบิดจะแพ้ อ๋อ โอเคครับ คือเขาบอกว่าถ้ายานลำไหนโดนทำลายเนี่ย mission แพ้เลยนะ ก็ต้องระวังกันแล้วนะฮะแบบนี้ ส่วนเซซุนะนะครับ มันขับ Double O Raiser ในโหมดทรัมซัมใช่ไหมก็จะมีท่าเดียวครับ ก็คือทรัมซัมพลังโจมตี 4,700 นะฮะ แล้วก็ระยะโจมตีก็คือ 1-4 ช่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดนึงก็แล้วกันอ่ะ จัดการตัวนี้ก่อนนะ ใช้ได้ท่าเดียวนะฮะ โอเค
ここは通さん。
อ๋อ ไอ้นี่คือไอ้บิงนะ ไอ้ที่ว่าผมแดงๆนะฮะ หน้าโหลๆตอนหลังอ่ะนะครับ ไม่ให้ผ่านไปได้หรอกตรงเนี้ย
邪魔をするな！
มึงอย่ามาขวาง โอเคฮะ เป็นยังไงเอ่ย อ๋อมาแล้วนะทรัมซัม
トランザム！遅い。
<laughs> โอเคฮะ เข้าโจมตีฮะ
これが俺たちのガンダムだ。破壊する。ダブルオーライザー、目標に飛翔する。
อย่างจ้าบไปเลยนะฮะ ท่า action อันนี้รู้สึกจะเป็นท่าใหม่นะ ไม่ได้เอางานย้อมจากภาคเก่ามาใช้ โอเคฮะ ถือว่าสวยงามอยู่ฮะ ตัดมาตอนนี้นะครับ ก็อยู่ใน turn ที่ 7 แล้ว น่าจะเป็น turn สุดท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอยู่นะฮะ ยานแม่ของผมก็โดนโจมตีมาตลอดทางเลย โอเค เราจะกดพาร์ทกันแล้ว นะฮะ ยานขนส่งก็ปลอดภัยนะฮะ ค่อนข้างที่จะต้องวางแผนดีๆนะฮะเพราะว่าถ้ายานระเบิดลำนึงเมื่อไหร่เนี่ย game over นะฮะแล้วก็เนี่ยมันจะมี พวกตัวเสริมมาด้วยโอเคปลดล็อก Challenger ได้แล้วนะฮะ โอเคทุกคนปลอดภัยแล้วนะฮะ อ๋อมันก็ถอนกำลังเลยฮะ ไอตัวนี้ผมยังจัดการมันไม่ได้พวกล็อกออนกับที่เอเรียแล้วก็อาเลลูยาก็ค่อยๆเน้นแบบโจมตีเป็นทีมฮะเพราะว่าศัตรูมันกระจายกระจายอ่ะเราให้มันโจมตีเป็นทีมแล้วแบบเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะง่ายครับ โอเคก็น่าจะผ่านช่วงเหตุการณ์แรกแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่เหตุการณ์ที่2แล้วนะครับก็ส่งยานของเราได้แล้วโอเค2ลำตอนนี้น่าจะมาทำลายไอ้ป้อมปืนใหญ่ของมันน่ะน่าจะใช่เนี่ยจริงด้วยจริงด้วยโอเคฮะก็ mission start เงื่อนไขปกตินะครับก็คือทำลายเจ้า เมเมนโทโมรีนะฮะส่วนถ้าเป็น Secret เนี่ยก็คือภายใน6 turn ครับให้ซูเมรางินะครับซูเมรางิซังเนี่ยที่ขับยานแม่เนี่ย จัดการเจ้าเมเมนโทโมรีนะฮะ เรามาเช็ค quest กันนะฮะก็จะมีเบอร์146กับ154นะฮะ146ก่อนนะฮะเขาบอกว่า ให้เราแค่ผ่านฉากนี้ก็พอแล้วก็คือจะได้ตัวพวก Innovator ก็มี Healing Blink แล้วก็ Blink นะฮะส่วนเบอร์154นะครับก็จะได้ option เสริมนะครับเงื่อนไขก็คือให้เราใช้ยานแม่เนี่ยนะครับแล้วก็ no damage ภายใน6 turn จัดการเจ้าเมเมนโมลี่ให้ได้นะครับก็คือยานแม่ของเนื้อเรื่องลำนี้นะครับซูเมรังิซังนะฮะโอเคก็ส่วนศัตรูค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควร <laughs> เยอะอยู่ฮะดูดิเยอะมากนะฮะภายใน6 turn ก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเลยอะนะฮะแล้วก็ยานแม่ก็ระวังอย่าให้โดนโจมตีนะฮะ ตัดมาตอนนี้นะฮะก็อยู่ใน turn ที่6แล้วนะครับเป็น turn สุดท้ายที่จะต้องทำเงื่อนไขนะฮะไอยานแม่นะฮะคือเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับหุ่นของเราฝ่ายเราเนี่ยก็คอยเคลียร์เส้นทางนะฮะอันนี้ของผมก็ยังเป็น no damage อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาหุ่นอารักขาดีๆนะฮะแล้วก็เนี่ยตรงมาเรื่อยๆเลยไม่งั้นมันจะไม่ทันครับภายใน6 turn นะเนี่ยแล้วก็โจมตีใช้อันที่ยาวที่สุดนะครับ พรัมซัมไม่ได้เนี่ยต้อง 3.7 นะครับมันได้แค่อันเดียวเองนะฮะโอเคก็ ให้ใครโจมตีช่วยได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมก็เอายานแม่ฝ่ายเราช่วยครับ โอเคน่าจะผ่านแล้ว โอเค เราสามารถกำจัดอาวุธ ทำลายสู่โค่นได้แล้วนะฮะยัตตาเน่ยัตตะเฮ้ยอย่าเพิ่งวางใจไปนะพวกศัตรูยังอยู่รอบๆเรานะฮะ ให้ Gundam คอยป้องกันนะฮะ ได้ skill ability มานะฮะ โอเคปลดล็อก Secret นะครับบวกมาอีก 5,000 E-sensor ทำงานรู้สึกจะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆว่าไงนะ มาเพิ่มนะฮะ เฮ้ยอ๋อไอพวกนี้มาเหรอไอนี่ไงไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ดีไวโนวานะฮะ โอเค แล้วก็ไอนี้รีไวแล้วก็อีกคนนึงบริงกุโอเค ก็มาเพิ่มเยอะเหมือนกันนะฮะพวกอินโนเบต้าใช่อินโนเบต้าเนี่ย แล้วก็อันโนมาครับตัวอะไรมาเอ่ย <laughs> พวกอารออาเฮดโดนะฮะ โอเคก็นี่ฮะปลดล็อก quest เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้ขึ้นแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึงได้เลยนี่ฮะเป็นรูปดาวเรียบร้อยนะฮะก็คือต้อง no damage เท่านั้นนะครับของยานแม่นะ ที่เหลือเบอร์146ก็ ขอให้ผ่าน quest เอ้ยขอให้ผ่านฉากนี้ก็จะได้มานะฮะ ตัดมาตอนนี้นะครับก็เหลือยานแม่ของมันลำสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะใช้ สุดหล่อของผมนะฮะเกรแฮมนะฮะตีแม่งเข้าไปเลย
トランザム。ブレイブの進化、今こそ発揮してくれる。
อย่างจ้าบฮะคนนี้
仕留める。これ以上は持たんか。
โอเคฮะชนะเรียบร้อยนะฮะ
脱出を急げ。
โอเค level up ด้วย โอเคฮะได้ อ๋อเมื่อกี้ผมยานแม่นะฮะเก็บได้จน max แล้วนะฮะก็สามารถเอามาซื้อได้ฉากเมื่อกี้นี้ก็ศัตรูค่อนข้างที่จะเยอะเราก็สามารถมาฟาร์มไอ้ยานแม่ลำนี้ได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อก quest ครับเนี่ยได้พวกอินโนเบต้ามานะฮะเนี่ย3ตัวส่วนพวกนี้นะครับซูเมรังิอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือเราต้องได้ไอ้นี่ยานแม่มั้งนะฮะพอเราได้ยานแม่ก็น่าจะปลดล็อกได้นะครับ โอเคก็ขอตัดจบคลิปนี้ไปก่อนนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังเล่นอยู่หรือยังไม่ได้เล่นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอในคลิปใหม่กันนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย